รู้ก็คือเรื่ององศามีดครับ ขอความรู้หน่อยครับครู องศามีด องศามีดเดี๋ยวอ่าเล่าเลยแล้วกัน องศามีดปกติก็ต้องดูเป็น bevel ก่อนนะฮะ มีดมันจะมีอ่าอย่างนี้ นี่ อันนี้คือมีดหนึ่ง bevel หนึ่ง bevel ก็คือคมอยู่ด้านขวา เรามองอย่างนี้ มองที่ตูดไปข้างหน้า ขวามือนี่คม คมปาดลงขวา ปาดลงตรงนี้ มุมที่ว่าคือมุมตรงนี้แหละนะครับ ไอ้มุมตรงนี้ก็แล้วแต่คุณจะตั้งเลยนะ ปกติมันก็จะมีอยู่ในในหลักไอในคู่มือนะ มีในคู่มือด้วย แต่คุณต้องแยกซ้ายกับขวาให้ออกก่อนนะครับ คู่มือในการตั้งคมมีดนะครับ เขาจะมีมุมมาให้ เขาก็จะอธิบาย อ่ะ มีภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษนะครับเขาก็จะอธิบายแบบนี้ อ่ะคุณแคปไปนะ เห็นเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดูแล้วกัน ถ้ามุมที่เขาใช้กับพวก softwood อ่ะก็ยี่สิบองศา นี่ พวกสิ่วนะ พวกพวก hunting knife ก็สี่สิบองศานะครับ องศาดีกรีนะ เออ ถ้าพวกมีด for carving ก็ยี่สิบห้าองศา คือเอาอย่างนี้ องศาเนี่ย แล้วแต่คุณจะใช้ยิ่งบางยิ่งเหมาะกับงานที่ใช้เฉือนใช้แล่เช่นคุณจะหั่นเนื้อหั่นปลาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตระกูลกรรไกร scissor ก็หกสิบองศา นี่นะฮะ ประมาณนี้ ตั้งไว้ประมาณสักยี่สิบห้าเนี่ยกำลังใช้ดีก็คือมุมมุมคมโรงงานอ่ะกำลังดีนะครับ นี่ ถามว่าตั้งได้ยังไง คุณต้องเอากระดาษมาฮะ หรือพลาสติกก็ได้ เอามาแล้วคุณเข้าไปใน Excel ก็ได้ คุณวาดมุมขึ้นมา มุมยี่ห้าสามสิบก็ได้ แล้วคุณก็ตัดให้มันเป็นร่อง แล้วถ้าคุณต้องการความเป๊ะ คุณก็เอาไอ้เนี่ยทาบลงไป คุณจะรู้ว่ามุมมีดของคุณอ่ะมันประมาณเท่าไหร่ คุณตั้งยี่ห้าก็ได้ แล้วคุณวางลงดู คุณจะรู้ว่ามีดของคุณอ่ะ มุมมันน้อยกว่ายี่ห้าหรือมากกว่ายี่สิบห้ารู้เบื้องต้นก่อน คุณต้องมีอุปกรณ์ในการเช็คก่อน ทีนี้พอคุณมีอุปกรณ์ในการเช็คแล้ว คุณอยากจะทำให้มันเป็นมุมเท่าไหร่ คุณก็ตั้งเอา แล้วแต่คุณเลยนะครับ มุมยิ่งหนา ยิ่งทนทาน นึกถึงขวานอ่ะ มุมหนา นึกถึงขวาน รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ถึงมันถึงมันจะหนา มันก็กรีดกระดาษได้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับบางไม่บางนะ แต่ว่ามันทน คมมันจะคมทน แต่ถ้ามันยิ่งบางที่เขาบอกว่าคมมันหวานอ่ะ จะหวานแค่ไหนก็หวานเจี๊ยบเลยคัตเตอร์ เจี๊ยบเลย เพราะมันบาง แต่มันจะสึกหรอได้ง่าย เออโอเคป่ะ มุมหนากับมุมบาง แต่ถ้ามุมกลางๆ ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าแถวๆนั้นจะใช้ได้ดี ถ้าคุณไม่ใช่คนซีเรียสมากๆนะ ถ้าซีเรียสมากๆเขารับบางเฉียบเลยนะ เขารับไว้ดู ซึ่งผมจะบอกว่าคุณรับไว้ดูอ่ะ มันสู้คัตเตอร์ไม่ได้หรอก แล้วเขาก็หาผมกวนตีนอีก ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ตามนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมันหวานหูจริงๆเว้ยมันบางตาก็มันความสุขคุณไหม ถ้าเป็นความสุขคุณก็โอเค ใช่ แต่ผมมีวิธีที่มันสุขแบบนั้นในราคาถูกคือคัตเตอร์ หากูกวนตีนอีก ไม่รู้เว้ย แล้วแต่ เอาถ้านายมีความสุขนายก็ทำต่อ โอเคป่ะ ผมใช้ไม้โปรเจคเตอร์วัดมุมบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด อ่า นี่ก็เป็นเครื่องมืออีกแบบนึง ถ้าคุณอยากจะวัดมุมมันอยากจะเฮ้ย มีดเรามามุมเท่าไหร่เนาะ หาความสุขใส่ตัวดีกว่า ก็ลองดู ทำได้หลายวิธี โอเคป่ะ แต่เราต้องหาวิธีเช็คก่อน เราต้องมีเครื่องมือหน่อย เออ แล้วก็ได้ เฮ้ย คิดนะ มีเครื่องโปรเจคเตอร์แล้ว เห็นไหม ผมก็ไม่ได้ใช้วิธีแบบเขานะ องศาน้อยคมหวาน โรงแรมผมไม่ทน องศาเยอะขึ้นมา ใช่ ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้ว ปัญหามันอยู่ที่ว่า ปัญหาของคุณมันคืออะไรก่อน เออ ต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อน ว่าบางหรือหนา ที่เมื่อกี้คือหนึ่ง bevel นะ ทีนี้พอมีดพอมาเป็นมีดปั๊บ มันเป็นสอง bevel หรือว่า แต่เวลาเขาคุยกันเขาคุยกันที่มุมที่หนึ่ง bevel เนี่ย นี่คือคมซ้ายและขวาเขาเรียกสอง bevel แต่มุมที่เขาคุยกันนะคือมุมสำหรับหนึ่ง bevel สวัสดีครับ โอเคไหมไปหาปัญหาของคุณให้เจอ ไปไปหาปัญหาของคุณให้เจอปัญหาของผมก็คือเออผมต้องการมีดที่คมคมโรงงานอ่ะเพราะว่ามันก็ใช้แล้วมันก็ทนดีแต่ถ้าเฮ้ยปัญหาของผมคือผมอยากจะตั้งมุมให้มันบางกว่านี้ทำได้ไหมคำถามคำถามนี้ตอบได้โดยวัสดุศาสตร์ ถ้ามันคมยิ่งบางและต้องการให้คมทนคุณต้องเปลี่ยนชนิดของวัสดุ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีดของคุณ มุมยี่สิบห้าองศา มุมมาตรฐานโรงงานยี่สิบห้าองศาเป็นเหล็กสี่สองศูนย์ เอช ซี แต่คุณบอกว่าผมต้องการมุมให้มันบางกว่านี้บางถึงขนาดยี่สิบองศาหรือสิบแปด สิบเก้า สิบแปดองศาถ้าคุณยังขืนใช้สี่สองศูนย์ เอช ซี เอ ยู เอส แปดหรือแม้กระทั่ง ดี สอง ใช้แป๊บเดียวคมจะล้มทันทีเพราะความ strength ของวัสดุอ่ะมันไม่เพียงพอสำหรับคมที่มันบางขนาดนั้นคุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนวัสดุเช่นอาจจะไปเลือกใช้เป็น เอส สามสิบ วี หรือแม้กระทั่งไปตระกูล เอ็ม สามเก้าศูนย์ เลยถ้าคุณต้องการคมบางขนาดนั้นอ่ะ ใช่ไหม ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งทีนี้ปัญหาที่สำคัญกว่านั้นก็คือถ้าคุณเลือกที่จะลับคม คุณตัดสินใจแล้วนะว่ามีดนั้นคุณจะไม่ขายอ่ะเพราะถ้าเกิดมีดมันมีการปรับแต่งแม้กระทั่งเรื่องมุมเรื่องคมมันจะไม่มีราคาแล้วนะคุณ ให้รู้เรื่องตรงนี้ด้วยเพราะคนจะไม่เอาเหมือนรถแต่งอ่ะคุณไปแต่งรถมาถอยโอ้โหรถถอยอะไรเนี่ยถอยแอคคอร์ดมาคันนึงป้ายแดงเลยปั๊บถอดล้อถอดแม็กเปลี่ยนวุบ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 เปลี่ยนมุมเปลี่ยนแม็กใส่สปอยเลอร์ใส่เยอะใส่อะไรเบาะน้องเบาะหนังเต็มที่อัดเต็มเหนียวแต่งมาแล้วสี่แสน ขาย รถซื้อมาสมมติรถซื้อมือ มือหนึ่งมาล้านห้าแต่งไปห้าแสนเป็นสองสองล้านแต่งเสร็จพรุ่งนี้ วนรถรอบเดียวจอดขายมันไม่ได้ขายได้สองล้านนะเว้ย ล้านนึงจะถึงหรือเปล่าเพราะรถมันแต่งมามันไม่ใช่สภาพเดิมเวลาเราไปซื้อรถใหม่รถมือสองก็อยากรถเดิมไหมเราก็อยากได้เดิมมันเลยมีอู่รับทำเดิมไงรับทำกลับไง เสียตังค์อีก <laughs> คุณแคร์ไหมล่ะถ้าคุณไม่แคร์ลุยถ้าคุณแคร์เฮ้ยดูหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขายต่อยังไงวะไม่สนกูลุยลุย เพราะเดี๋ยวไม่ลุยนอนไม่หลับเออต้องอย่างนี้เลือกเลยต้องเลือกก่อนใช่ป่ะต้องเลือกให้ได้ก่อนว่าไงเที่ยวไม่เที่ยววันนี้ เฮ้ยเชี่ยติดเว้ยค่าน้ำหนึ่งค่าเด็กยังไม่จ่ายไม่เที่ยวนะครับ ก็กลับเที่ยวไหมวันนี้ เมียไม่อยู่ด้วยเอ้าลุยก็ลุยตัดสินใจแล้วมันจะไม่พะวง เข้าใจไหมเพราะผมเคยเป็นคนที่แบบเอาไงดีวะเอาไงดีมันจะพลิกอยู่เงี้ย มันจะไม่ผ่านด่านเว้ย ดีทูเล่มแรกของผมรับไปรับมาคมน้อยกว่าตอนไม่รับทีนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าประสบการณ์มันจะส่องสอนให้เราและจงขำกับเรื่องพวกเนี้ย ที่มันผ่านมาเพราะอย่างน้อย เราอะรู้ไอ้คนอื่นน่ะที่มองส่องส่องต้องต้องมองมองเขาไม่รู้เหมือนเราไงจงหัวเราะซะไอ้เรื่องพวกเนี้ยจนปัจจุบันเนี่ยผมอายุสี่สี่สิบปีนี่ก็สี่สิบสี่แล้ว กูกูโคตรขำกับสิ่งที่กูทำมาเลย วันนี้สนุกมากครับยังไงแล้ว ขอให้สนุกไปกับมันขอให้ยิ้มและมีความสุขกับสิ่งโง่ๆของเราที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ว่าขอให้มีความสุขกับมันอะขำกับมันขำกับตัวมึง นั่นแหละแล้วก็ไปข้างหน้าต่อไปชีวิตมันจะได้มีความสุขเว้ยถ้าเราโมแต่โอ้โหมันเสียดายจังเลย ผมเคยลับมีดนะจนแม่งเว้าหายไปเลยอ่ะเพราะถ้าเรายิ่งลับนะเว้ยยิ่งลับคมนะ เนี่ยพอเรายิ่งลับยิ่งลับนะแก้มตรงเนี้ยมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะองศาตรงเนี้ยมันถูกไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไงแล้วมันก็จะอ้วนอ้วนพอเรายิ่งลับลับลับอ่ะถ้าเราไม่ไม่เกียร์ตรงเนี้ยขึ้นไปให้มันบางนะ องศามีดของคุณอ่ะมันจะบานออกเรื่อยๆเว้ย เพราะแก้มมันจะแก้มมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไงเหมือนคุณลับคางตรงเนี้ยลับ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 ไปลับมาไอ้เหี้ยคางนี่หายหมดแล้วแม่งเหลือเป็นแก้มเนี่ยคุณก็ต้องเจียตรงนี้ลงมาอีกเจียตรงนี้ลงมาอีกรูปมีดแม่งจะรูปร่างเปลี่ยนไปเลย <laughs> แล้วจะบอกตัวเองว่าชิบหายแล้ว เห็นไหมเพราะเนื้อเหล็กมันหายไปเรื่อยๆไง นั่นแหละเนื้อเหล็กมันหายไปเรื่อยๆไง ก็เลยซีเรียสไหมถ้าซีเรียสก็ซีเรียสนะถ้าไม่ซีเรียสก็แล้วแต่ประมาณนั้นเลย <laughs> โอเควันนี้สาแก่ใจบ่าวอย่างยิ่งแล้ว คมบางคมหวาน สายเขียวชอบ <laughs> ทำนั่นแหละ ได้หมดเลยนะฮะแล้วแต่ชอบนะถ้ามันเป็นความชอบของคุณถึงมันจะดูแบบดูแบบมันยังไงไม่รู้แต่ถ้าคุณชอบมันจบ เราต้องเอาใจตัวเราเป็นหลัก ชอบช่องนี้มากครับคือทัศนคติของครูครับแนวคิดในชีวิตฟังแล้วมันปรงเว้ยสนุกครับวันนี้ ฟังให้ปรงเขามาดูจะได้ปรงบางคนมันปรงไม่ได้บางคนมันเครียดมันอยากได้ไม่มองแต่ผมก็บอกไปมองจุดตายเลยสุดท้ายมันมันจะจบตรงไหนวะใช่ป่ะเออมันจะจบตรงไหนแค่นั้นแหละ สิ่งเดียวที่คุณควรจะต้องดูแลและเอาใจมากที่สุดก็คือตัวของมึงเองนั่นแหละ กูมาครึ่งชีวิตแล้วกูพอละกูมองกลับหลังไปไม่มีแต่เรื่องตลกทั้งหลายเลยไม่ว่าจะเรื่องใครก็ตามที่ผ่านมาทำเรื่องชิบหายทำเรื่องไปด่าคนมั่งไปยืนด่าคนไปอบรมคน มันตลกมันผ่านมาแล้ว <laughs> นั่นแหละดูแลตัวชีวิตตัวเองให้ดีวันนี้อากาศโคตรร้อนเลยแล้วผมจะบอกคุณเลยนะ อากาศร้อนปุ๊บผมไปส่งของเดินเดินอยู่เฮียคิดยังไงไม่รู้ให้เข้าโลตัสเดินเข้าโลตัสไอสัตว์เปิดแอร์เย็นชิบหายเข้าไปคือหน้ามืดอ่ะ คือร้อนมากแล้วมาเจอเย็นอ่ะมันจะแบบมันจะตึกไปตึกนึงอ่ะแล้วผมไปเป็นคนเดียววะหันไปมองคนที่เขามาเหมือนกันเลยข้างนอกร้อนมากข้างในเย็นมากเจอมาก็ตึกแบบยืนแบบ เหมือนความร้อนมันเปลี่ยนอ่ะแล้วแม่งปวดหัวความดันมันมานะมึง เราไม่ได้เป็นที่ผมคนเดียวด้วยผมสังเกตคนอื่นด้วยพวกคุณจงระวัง ระวังยังไงอะครู เดินจากที่ร้อนเข้าที่เย็นประตูเปิดอย่าเพิ่งเดินเข้าไปอยู่ตรงประตูลมนั่นก่อนพักก่อนพักก่อนพักแป๊บนึงแล้วค่อยเดินเข้าไปข้างใน อุณหภูมิมันจะไม่แตกต่างกันมากเดี๋ยวเป็นลมเป็นลมเป็นแรงเป็นลมเป็นแรงอะไรขึ้นมา ก็เล่าให้ฟังเป็นความรู้สึกตัวโอ๊ยครูไม่เชื่อเรื่องของคุณไปแล้วสวัสดีครับเชื่อกูเถอะ